พบกับผมแบหมีนิวแบดอดักหมา วันนี้ผมเดินอยู่ที่หน้าอาคารหนึ่ง ผมเจอพรรคพวกของผมนะครับ เดี๋ยวผมจะ super zoom ให้ดูครับ นี่ครับ นี่ครับคือเพื่อนๆผมเอง น้องบิ๊กหันหลังอยู่ครับแม่เสียดายจริงๆนะครับ เอาครับ เรากำลังจะเดินไปที่ห้องของเราแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กันกันสั่นดีมากเลยครับ
ใช่ครับกล้องเราแบบมันสุดปังจริงๆ
กล้องนี้ซื้อมาในราคากี่บาทครับ
พอผมซื้อมาประมาณเอ่อเท่าไหร่วะเอ่อช่วงนั้นมันตอนช่วงมาประมาณสี่พันเก้าครับแต่ตอนนี้เขาลดเหลือประมาณสองพันกว่าแล้วครับ ผ่านไปแค่สองปีเท่านั้นครับราคาลดลงยังฮวบเลยครับ
คุณภาพร้อยสี่สิบสี่ทีครับ
นะครับวันนี้กำลังขึ้นบันไดแล้วผมเจอใครไม่รู้นั่งกันหน้าห้องกันเต็มเลยครับมา เดี๋ยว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 เงียบๆก่อนเขาเขาทำงานครับผมเห็นเลยแล้ว อ่าผมมาถึงห้องแล้วครับดูดูหน้าพวกเราไหมครับนี่ครับ น่าดูครับ เอาผมเจอเพื่อนอุ้ยผมเดี๋ยวเก็บไป อุ้ย ผมเจอเพื่อนเพื่อนผมแล้วครับทุกคน เดี๋ยวผมจะมาสัมภาษณ์คนนี้ผู้นี้ครับ ก็ทำอะไรอยู่ไม่รู้ครับทุกคน ผมขอสัมภาษณ์ครับคุณ คุณกินข้าวยังครับ ผมถามคุณเนี่ยคุณกินข้าวยังครับ คุณกินกับแกงอะไรครับ
เจงเกย
อ๋อคุณกินขนมจีนแล้วครับ โอเคครับมันเป็นอะไรที่สุดยอดมากครับซึ่งประเทศผมไม่เคยมีอะไรแบบนี้มาก่อนเลย ไปดีกว่า ครับตอนนี้ผมได้เข้ามาแล้วครับในห้องของพวกเราเอง นี่ครับคือห้องสี่ทับสองของเราเองเอ้นี่พวกคุณทำอะไรกันครับผมขอสัมภาษณ์หน่อยครับเอาคุณชื่ออะไรครับ
เอ้ยนี่จริงจังเหรอ
เออคุณชื่ออะไรครับ
ไม่เอาไม่บอก
เอาผมปิดหน้าแล้วครับนี่คุณชื่ออะไรครับ เอานี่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 อันนี้เอาคุณชื่ออะไรครับ
อ่าผมเอ่อ จริงๆผมก็มีหลายชื่อนะครับ
มึงพูดเถอะไอ้สัตว์สักชื่อหนึ่ง
อ๋อโอเคครับอ๋อผม
อ๋อชื่อแจ็คใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แจ็คอะไรครับ
แจ็คหลุนยักษ์ครับ
จิกแป๊บโฮเฮ้
อ๋อไม่ใช่ครับเอาคุณชื่อบังใช่ไหมครับ
บ้างไหมครับ
บาง
แม่งไปตายไปไอ้สัตว์
บางฟาร์มหมู
ท่วมท้นเห็นเรือ
ทำไมก็นี่ครับคือฮานของพวกเขาเองเขายังไม่ทำฮานที่อ๋อฮานเขาตีลังกาอยู่ครับนี่ครับเขาเป็นคนไม่รับผิดชอบต่อฮานนะครับ
ชุมชน ทอทหาร ไม่ท่วมแล้วก็จม
ไม่ถูก
ส่งงานก็ช้า ต้องดูพวกเราเป็นตัวอย่างนะครับนี่
และนี่นะครับก็ให้เพื่อนก็ให้เพื่อนทำให้ด้วยนะครับ
ยังไม่ส่งที่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับดูครับอันนี้
ท่วมท้นแค่นี้เหรอ
กว่าจะโฟกัสไอ้เนี่ย นี่คือเมียเพื่อนผมเอง
ใช่เมียเพื่อนก็เหมือนเมียผมนั่นแหละก็เหมือนกันแหละอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้ยเฮีย ไอ้เฮียนี่ก็เรียกอะไรครับทุกคนอย่าไปคบคบไม่ได้นะครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวสำหรับวันนี้เราคงต้องจบกันไปแล้ว
เอาบอกลาคลิปหน่อยครับ
นะครับ ครับก็ต้อง bye bye วันนะครับเดี๋ยวผมจะไปกินข้าวกันนะครับเมื่อกี้เพิ่งเรียนนี้ bye bye